สวัสดีเทรดเดอร์ทุกท่าน เดี๋ยววันนี้เรามาดูเทรดจากพันสู่ล้านในตอนที่ 6 กันนะครับ ก็ห่างหายจากการทำซีรีส์เทรดจากพันสู่ล้านมายาวนานนะครับ ช่วงนี้ก็เห็นมีคอนเทนต์ว่ามีทุนเท่านั้นเท่านี้ เทรดแล้วได้กำไรเท่าไหร่ วันนี้ผมก็เลยมาลองทำดูว่า ทุน 180,000 บาทเนี่ยใน 1 เดือนจะเทรดได้กำไรเท่าไหร่ พร้อมแล้วไปชมกันภายในคลิปเลยครับสำหรับในคลิปนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากโบรกเกอร์ OANDA สำหรับยอดเงินฝากที่ไม่ถึง 9,000 ดอลลาร์ ไม่ต้องส่งเอกสารยืนยันตัว สามารถสมัครและฝากเงินเทรดได้เลย ปัจจุบันก็รองรับการฝากด้วยธนาคารไทยแล้ว สำหรับใครที่สมัครโบรกเกอร์ OANDA ผ่านลิงก์ของ FX2TRADE ก็ทัก inbox เข้ามาใน Facebook ได้ ผมก็จะดึงเข้ากลุ่มหลักสูตร Professional Trader เพื่อมาเติมความรู้ และก็มีเทคนิคการเทรดที่ผมใช้อยู่ เมื่อทักมาแล้วผมก็จะดึงเข้ากลุ่ม Facebook แล้วก็ Line สำหรับโบรกเกอร์ OANDA ก็เป็นโบรกเกอร์ที่ได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องในประเทศสหรัฐอเมริกา และมีใบอนุญาตที่น่าเชื่อถืออย่าง iLOQ FCA ASIC MAS หรือว่า JFSA ของญี่ปุ่น สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดก็เป็นโบรกเกอร์ที่น่าเชื่อถือที่ผมแนะนำนะครับ ก็สำหรับซีรีส์เทรดจากพันสู่ล้าน ปัจจุบันก็มีทั้งหมด 5 ตอน แล้วก็ไม่ได้อัปเดตมานานนะครับ ก็สามารถไปดูเทคนิคการเทรดย้อนหลังได้ ก็จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการฝากเงินไปทั้งหมด 1,000 ดอลลาร์ เพื่อที่จะทำ challenge เทรดจากพันสู่ล้าน ผลสุดท้ายปรากฏว่ามีการ overtrade แล้วทำให้พอร์ตดอดาว ก็คือเทรดไปประมาณ 2 เดือน จากพอร์ต 1,000 ทำกำไรสูงสุดได้ที่ 1,400 สุดท้ายโดนดอดาวก็บวกกำไรมาที่ 29 ดอลลาร์นะครับ หลังจากนั้นผมก็ได้ไปปั้นพอร์ตใหม่ ก็มีเงินฝากที่ 1,000 ดอลลาร์ ก็เทรดสะสมกำไรมานะครับ จะเห็นว่าตอนนี้ผมเริ่มที่เดือนมกราถึงเดือนกุมภาพันธ์ ก็คือต้นปีที่ผ่านมา ก็บวกกำไรมา 373 ดอลลาร์ แต่ที่มีปัญหาก็คือ leverage 1 ต่อพันครับ คือตรงเนี้ยผมไม่ต้องการ ที่ผมต้องการก็คือ 1 ต่อ 100 แต่ปรากฏว่าในโบรกเนี่ยเขามีแค่ 1 ต่อพันนะครับ ผมก็เลยต้องย้ายโบรกใหม่ อันนี้ก็เป็นอีกพอร์ตหนึ่งนะครับ ผมได้ทำการฝากเงินไปทั้งหมด 1,000 ดอลลาร์ ก็เริ่มเทรดจากเดือน 4 ถึงเดือน 5 ที่ผ่านมาก็คือในปีนี้ ตอนนี้ผมทำ profit ไปได้ 487 ดอลลาร์ ก็เป็นการ test ระบบแล้วก็ฝึกฝนการเทรดด้วย ผลปรากฏว่าก็ทำผลงานได้ดีนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูอีกพอร์ตหนึ่งกันครับ ก็คือจากพอร์ตเดิมเนี่ย 1,000 ดอลลาร์ ผมเริ่มเทรดไปเมื่อเดือน 10 ในปีที่ผ่านมา ตอนนั้นจะมีอีกพอร์ตหนึ่งที่ผมเริ่มเทรดเดือน 10 เหมือนกัน ยอดเงินฝากก็คือ 3,200 ดอลลาร์ และได้ทำการทดลองถอนออกไป 1,000 จะเท่ากับว่ายอด balance เริ่มต้นของผมจะอยู่ที่ 2,240 ดอลลาร์นะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นผลงานที่ผ่านมาจนถึงเดือน 4 ก็ปิดกำไรไปทั้งหมด 3,000 ดอลลาร์ และมียอด balance ที่ 5,300 ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าจากยอดเงิน 5,300 ผมจะปั้นได้เท่าไหร่ ก่อนอื่นเรามาทบทวนความรู้ว่าทำยังไงจะเทรดได้ดี สำหรับ basic ที่ผมใช้ก็คือ Risk per trade ความเสี่ยงต่อไม้ก็คือ 1-3% ในส่วนนี้ผมคงไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับ เพราะว่าสามารถหาดูได้ทั่วไป สำหรับฝึกการปั้นพอร์ต ไม่ว่าเราจะมีพอร์ต 100 500 หรือว่า 1,000 เริ่มต้นนะเราควรจะทำพอร์ตให้ได้ 100% ก่อน แบบไม่ overtrade และใช้ความเสี่ยงสม่ำเสมอนะครับ basic ต่อมาก็คือ trend follow หรือว่า follow trend หรือการเทรดตามเทรนเราควรจะมี stop loss แล้วก็ไม่ปล่อยไม้ให้โดนลากจนพอร์ตแตกนะครับ Risk Reward Ratio หรือว่า RR ต่อมาเมื่อเราเทรดแล้วมีกำไร เราจะออกเป้า Fibo หรือว่าจะใช้การ run trend เทคนิคเหล่านี้เราก็นำมาใช้ในการเทรดนะครับ ต่อมาเรื่องของ Risk per trade ตัวอย่างก็เช่นเรามีพอร์ต 100-200 เหรียญเนี่ย ถ้าเราวาง SL 10-20 ต่อไม้ เราก็สามารถแพ้ติดต่อกันได้ 10-20 ครั้ง หรือว่าถ้าเรามีพอร์ตขนาดใหญ่ที่ 500 เราก็จะแพ้ติดกันได้มากขึ้น 25-50 ครั้ง ก็อยู่ที่ SL ที่เราวางนะครับ ว่าเราจะเสี่ยงเท่าไหร่ สำหรับพอร์ต 1,000 ถ้าเราใช้ความเสี่ยงน้อย เราก็จะแพ้ติดต่อกันได้มาก แต่ว่าถ้าเราใช้ความเสี่ยงที่มาก เราก็จะมีโอกาสแพ้ติดกันได้น้อยลง อันนี้ก็จะเป็น basic ที่เราจะต้องรู้นะครับ สำหรับในการฝึกเทรดเราอาจจะมีคำถามว่า เราต้องเทรดเท่าไหร่ถึงจะพอ เทรดเท่าไหร่ถึงจะทำกำไรได้ และต้องเทรดเท่าไหร่เพื่อที่จะเลี้ยงชีพได้ เราก็ต้องทำตรงนี้ให้ได้นะครับ เบื้องต้นก็ปั้นพอร์ตให้ได้ 50-100% ของพอร์ตก่อน หลังจากนั้นจะเอาเท่าไหร่ก็แล้วแต่เรา ในหน้านี้ก็จะเป็นตัวอย่างการออกหลอตที่ผมใช้ อย่างพอร์ตเริ่มต้นที่ 200 เหรียญเนี่ย ผมก็ออกหลอตแค่ 0.01 เมื่อมีกำไรก็ปรับมาเป็น 0.02 ก็จะทำให้เราไม่ล้างพอร์ตง่าย หรือถ้าเรามีทุนเพิ่มขึ้นที่ 1,000 เหรียญ การออกหลอตของเราก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 0.02 หรือว่า 0.04 ที่ผมใช้ อย่างในหน้านี้ผมมีทุนอยู่ที่ 7,000 หลอตที่ผมใช้ก็จะเพิ่มขึ้น แต่จะเห็นว่าผมก็จะไม่เทรดเยอะนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยจะเห็นว่าผมออกหลอตอยู่ที่ 0.1 ถึง 0.2 เท่านั้น คำถาม เมื่อเราเทรดแพ้ชนะติดต่อกัน เราต้องหยุดเทรดไหม อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางในฝันของเทรดเดอร์นะครับ อย่างเช่นถ้าเรามีทุน 1,000 เราก็อยากปั้นให้มันเป็น 2,000 จาก 2,000 ก็เป็น 4,000 เป็น 8,000 เป็น 16,000 ก็เบิ้ลพอร์ตไปเรื่อยๆ หลายคนก็น่าจะเคยคิดใช่ไหมครับ หรือว่าจาก100เป็นพัน เป็นหมื่น หรือว่าเป็นแสน แต่ว่าจะมีกี่คนที่ทำสำเร็จ ก็เลยเป็นที่มาของซีรีส์เทรดจากพันสู่ล้าน ที่ผมอยากจะลอง challenge ตัวเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทรดจากพันสู่ล้าน ทุนเริ่มต้น 180,000 บาท หรือ 5,300 ดอลลาร์ จากพอร์ตที่ผมใช้ก็คือผมเทรดมาตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้ว ตอนนี้พอร์ตผมทำกำไรไปได้ทั้งหมด 3,067 ดอลลาร์ ผมอยากให้ดูการออกหลอตที่ใช้นะครับตรงนี้ ก็จะเห็นว่าการออกหลอตที่ใช้ก็จะใกล้เคียงกัน ดูอย่างทองคำนะครับ ผมใช้แค่ 0.04 หลอตตรงนี้ ตรงนี้ เริ่มเทรดมาตั้งแต่วันที่ 1 เดือนพฤษภาคม ปี 2023 ก็เทรดไปจนจบเดือน เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับ วันที่ 30 พฤษภาคม ทองคำผมก็ยังใช้ 0.04 หลอต ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ มาดู UJ ครับ 0.12 หลอต 0.12 หลอต และตรงนี้ 0.12 หลอต เห็นอะไรไหมครับ สรุปผลประกอบการเทรดไปทั้งหมด 109 ออเดอร์สำหรับ win rate ก็ต่ำกว่า 50% นะครับ ในเดือนที่ผ่านมาทำผลงานได้ไม่ดีเท่าไหร่สำหรับ Profit Factor หรือว่า RR อยู่ที่ 1.33 เท่านั้น ก็ไม่ได้เยอะนะครับ มาดูหน้าต่อมาจบเดือน ผมทำกำไรไปได้ทั้งหมด ตรงนี้ 802 ดอลลาร์ ก็คือจากพอร์ต 5,300 ตอนนี้มูลค่าพอร์ตเพิ่มมาเป็น 6,100 ดอลลาร์แล้ว ในเดือนที่ผ่านมาทำ profit ไปได้ 15% สรุปกำไรในเดือนที่ผ่านมาก็คือ 802 ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 27,000 บาท เดี๋ยวผมจะให้ดูสไลด์นี้ครับ เดือนที่แล้วทั้งเดือน ผมทำกำไร 15% มาดูเดือนมิถุนายนนี้ครับ วันที่ 1 กับวันที่ 2 ผมทำกำไรได้ทั้งหมด 17% ทำให้ตอนนี้ยอด balance ผมอยู่ที่ 7,198 สำหรับ 2 วันก็กำไร 1,089 ดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็ 37,000 บาทนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่สภาวะตลาด บางเดือนเราอาจจะเทรดเสีย เทรดได้น้อย บางเดือนเราก็กำไรได้เร็ว สิ่งสำคัญก็คือการฝึกฝนแล้วก็การเทรดอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็สรุปผลงานเทรดจากพันสู่ล้านที่ผ่านมา เริ่มต้นด้วยทุน 2,000 ดอลลาร์ Challenge ที่ผมจะต้องทำก็คือ 1 ล้านบาท หรือว่า 30,000 ดอลลาร์ ก็จะคิดเป็น 15 เท่า หรือว่า 1,500% ของพอร์ต ถ้าผมมีทุน 1,000 ผมจะต้องปั้นให้ได้ 30 เท่า หรือว่า 3,000% ซึ่งโปรเจกต์ทุน 1,000 เหรียญตรงนี้ก็ขิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือโปรเจกต์ที่ 2 ที่เริ่มต้นด้วยทุน 2,000 ดอลลาร์ สรุปตอนนี้ยอด balance ผมมี 7,100 ก็ต้องปั้นอีก 5 เท่า หรือว่า 500% ของพอร์ต ซึ่งก็เหลืออีกไม่ไกลที่ผมจะต้องทำ ก็สิ่งที่ผมทำมาตั้งแต่อดีตก็คือการทำ Signal Provider เพื่อที่จะหารายได้จากในส่วนนี้ แต่ในปัจจุบันผู้เล่นตรงนี้ลดลงทำให้ได้กำไรน้อยนะครับ แล้วก็อาจจะไม่มีคนสนใจ บวกกับปัจจุบันมีการสอบกองทุนเข้ามา ซึ่งเป็นสิ่งที่เราสามารถปั้นพอร์ตโตได้อย่างรวดเร็ว ก็จะมีกองทุนที่ผมรีวิวไว้แล้วอย่างเช่น The 5% FTUK Funded Next หรือว่า E8 แล้วก็ยังมีกองทุนอื่นๆ ที่เราสามารถไปใช้งานได้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับซีรีส์เทรดจากพันสู่ล้านในตอนที่ 6 ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนเทรดเดอร์ทุกคน ดูแล้วนำไปปรับใช้ให้เข้ากับการเทรดของตัวเองสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ